ที่เห็นนี้คือแปลงปลูกดาวเรืองของเกษตรกรสมหวังศรีนวลหล้า บ้านท่าแกเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เกษตรกรสมหวังบอกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งจะเก็บดอกดาวเรืองได้ประมาณ 10,000 ดอก จากนั้นก็จะนำไปจ้างแรงงานในหมู่บ้านเพื่อคัดขนาด คือขนาดเล็กกลางใหญ่หรือไซส์จัมโบ้ ซึ่งความต้องการของลูกค้าก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โดยราคาขายส่งดอกขนาดใหญ่ดอกละ 1 บาท ดอกขนาดกลาง 2 ดอก 1 บาท และขนาดเล็กราคาก็ลดหลั่นกันไป ซึ่งการตัดดอกดาวเรืองขายก็จะอาศัยลูกๆหลานๆมาช่วยตัด เพื่อเงินจะได้หมุนเวียนในระบบครอบครัว ส่วนการคัดขนาดจะจ้างคนในหมู่บ้านที่ว่างจากฤดูทำนา รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อให้มีรายได้ เกษตรกรสมหวังบอกด้วยว่าช่วงโควิดระบาดจะส่งผลกระทบกับยอดขายบ้างเล็กน้อย แต่ในช่วงหน้าเทศกาลจะขายดีเป็นพิเศษ เช่นปีใหม่สงกรานต์ นอกจากนี้ยังมีแม่ค้าจากบ้านคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เดินทางเข้ามาซื้อถึงสวน ขณะที่เกษตรกรบางออนพิมลี ซึ่งเป็นน้องสาวของเกษตรกรสมหวังนะครับ ที่มีสวนดาวเรืองติดกัน บอกว่า สวนของตนจะใช้พื้นที่จำนวน1ไร่ ปลูกดาวเรืองตกไร่ละ 5,000 ต้น สามารถเก็บดอกดาวเรืองออกขายได้ 25,000 ดอกครับ
เราจะตัดเป็นรอบเลยค่ะ ถ้าเราใช้แรงงานวันหนึ่งเราก็จะเสร็จ ถ้าเสร็จสวนนี้เราปลูก 5,000 ต้น ก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณ 25,000 ค่ะ 25,000 25,000 5,000 ดอกค่ะ
เราตัดไปแล้วเราเอาไปเก็บไว้หรือว่ามีแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน
เราไปส่งลูกค้าเราเลยค่ะ เราไปส่งเองเลยค่ะ เราจะมีลูกค้าประจำของเราอยู่ค่ะ
เกษตรกรเฉลิมยศคำชาก็เป็นอีกคนที่ปลูกดาวเรืองที่บ้านท่าแก โดยได้เพาะเมล็ดพันธุ์ใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ จากนั้นจะนำมาลงแปลงปลูก ใช้ระยะเวลา 2 เดือนเศษๆก็สามารถตัดดอกขายได้ และว่าการปลูกดาวเรืองมีรายได้ดี อย่างพื้นที่ที่ใช้ปลูก 2 งาน เมื่อหักลบต้นทุนแล้วจะได้เงิน 30,000 บาท ดีกว่าทำนาว่างั้นครับ
ตะกี้ พ่อก็เฮ็ดนาล่ะบัดนี้เฒ่าแล้วก็เลยเซาเลยมาเฮ็ดดอกไม้รู้สึกว่ารายได้มันสิดีกว่าเฮ็ดนาแล้ว มันคุ้มค่ากว่ากัน
ทั้งนี้พื้นที่เทศบาลเมืองศิลาอยู่ติดคลองชลประทานน้ำพองหนองหวาย ทำให้มีน้ำเพียงพอในการสูบขึ้นมาหล่อเลี้ยงพื้นที่ทำการเกษตร รวมถึงใช้น้ำในการปลูกพืชอายุสั้น หรือพืชที่ใช้น้ำน้อยด้วย เช่นข้าวโพด พริกมะเขือ แตงกวา หรือแม้แต่บรอกโคลีก็มีครับ และน้ำสำหรับใช้ทำนาปลัง และนี่คือชีวิตเกษตรกรที่ผันตัวเองมาปลูกดอกดาวเรืองปลูกไม้ดอกไม้ประดับขายครับ